ในตึก ลอลอลาลาลาว้าว้าฮ่าฮ่า เฮ้ อืม เปิด เออเออ นี่ผมขอเข้าไปได้ไหมครับไม่ ตึกเฮ้ยมึงจำจำไว้กูจะเข้าไป มันก็เรื่องของกู อย่าไม่ยุ่งเอ จ้าฮ่า เออเออโอ้ผมกำลังจะไปตรงนั้นนะครับผมแค่เปิดลิฟต์เล่นๆ ไม่หรอกไหนเอ้ยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสิเพื่อนจะไปเพื่อนมาแล้วเพื่อนไปเลยโอเค อืมอ้าวที่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ไหนเข้ามานะไปนั่งก่อนเลย เออเออลองไปโต๊ะอีกอันนึงนะครับ เออจากนั้นไม่ต้องนั่งก็ได้ครับเดี๋ยว ไม่เออ ผมมีหนังสือไปใหม่ๆให้คุณครับ มันเป็นหนังสือที่ดีที่สุดถ้าคุณอ่านแล้วคุณจะฉลาดมากมากขึ้นเอาไปอ่านสิ มันเป็นของดีมากเลยนะสำหรับ คุณ มันเป็นถ้าอายอ่าน อ่านไม่เก่งก็นายก็แปลว่าแพ้ ไม่อ่ะฉันอยากได้ของดีๆเอาไหม ไม่ เออโอเค เอาไหม ไม่ไม่ โอเค
โอ้ยดิวมึงหนีกู
เอาไหม
ตัวนะ
ไม่ผมอยากได้อันนี้โอ้ อืม คุณอยากได้ น้องน้องผมเหรอไม่
มันยิงมึงกู
คุณต้องการทาโก้เหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้เลยว่ะ
เย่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 ใช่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  เอ๊ะน้องน้องเอาไปให้มันได้ไหมทาโก้เนี่ย เอออืมได้ได้ได้แล้วก็ ก็ก็ก็ได้ก็ได้เย้ของคุณนำมา
เฮ้ยโทรศัพท์อะไรวะ อืมชิบหายกำลังหลับเลยเฮียฟาดไอ้อ้วนอืมโทรศัพท์อีก
เย้ เย้ ไอ โอ้ผม โอ้ไม่นะผมขอโทษผมจะต้องเอาไปทิ้งเพราะว่ามันเปื้อนพื้นไป เออผมขอโทษครับแต่เพราะว่าช่างมันเถอะครับเอาหินผมไปเล่นไป เออแต่ว่าก็เอาแต่ว่าทาโก้นี้ผมต้อง ผมอ่ะต้องเอาไปถังขยะนะครับเพราะมันเปื้อนแล้ว อ่ะเออผมยุ่งแล้วครับผมจะไปทำงานนะครับ ไปครับเอ้ย เอาเอ้ย
โหล
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครรู้ใช่ไหม เออค่ะทาโก้
ขาย
งาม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 อ่า เอ๊ะเออ ดู
ครับผม
วิววิววิว วิว อุ้ยเพื่อนเป็นไรวะเฮ้ยขอขอถ่ายกับรูปก่อนนะเพื่อน
ขอโทษทำไมฝาก
เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรผมได้นะ นายมันนี่มันมันนี่มันเล็กเกินไปไปที่นู่นสิที่นู่นมันดีกว่าที่ตั้งเยอะนะนายเห็นไหม วิ่ง บ้าวไอ้จะทำอะไรไปหยุดหยุดไม่ไม่จะทำอะไรไป อ๋อคุณเป็นผู้เล่นที่ใหญ่มากไม่ แย่ย่าเฮ้ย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  โอ้สวัสดีครับคุณลูกค้าอยากได้สเปรย์นี้ไหมครับ เชมันจะมันราคาหนึ่งบาทนะครับไม่ โอ้ผมพูดพูดผิดนะครับจริงๆแล้วอ่ะมันอันดับหนึ่งของโลกสเปรย์กันสเปรย์หอมเดี๋ยวก่อนครับอันนี้ราคาถูกๆมากเลยนะครับหนึ่งบาทหนึ่งบาทนะครับมันถูกมากเลยนะครับที่จริงแล้วใช้ครอบใช้ด้วยครอบครัวได้นะครับ ผมแถมไปเลยหนึ่งพันบาท หนึ่งหนึ่งพันเฮ้ยไม่อ่ะ มามา อีเอ้ยได้ทำอะไรก็ได้ละจะล้างแค้นอ่าฮ่าฮ่านายทำอย่างนี้ไม่ได้ละ ไม่ อาจาการมา วิ่ง ไม่โอ้ย โอ้ฉันจะรอไปลง YouTube ดีกว่าไม่ไปโทรศัพท์ ว้าเย้แกก โอ้คุณทำอะไรไปเหรอฉันจะแจ้งตำรวจมาอย่าง โอ้ไม่ฉันต้องวิ่งแล้วไป โอ้ย
เฮ้ยกูโดนเลยเชี่ยมึงทำกูหน่อย ไอ้ทำกูหน่อย
แท็กซี่ กระตักกระตักบิงบิงแท็กสองนะจ๊ะ โอ้โห แท็กซี่
ยังไงกูว่า บทรอดตายแล้ว
กระตัก ไปมึงนะครับ อ้าวว่ากระตักกระตักบินได้บินได้บินได้ก็เลย
ไกลยังวะ
เออ โอ้ไม่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยไม่ ได้ครับฉันจะแจ้งตำรวจไม่อุ้ยหลบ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 ว้า ตาตาโก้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 ตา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  เออว้าว ทาโก้ทาโก้ทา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 โก้โก้โก้เอ้ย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 แมวเอ้ยแมวโอ้ย โอ้ช่างมันเถอะ เฮ้ย สวัสดีครับ
โอ้ยดิวมึงบังกูอ่ะ
ไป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 
ปืนกู
จะไปคุณไปอีกแล้วเหรอเนี่ยผมไม่อยากให้คุณมาเลยเพราะว่าผมกลัวคุณคุณอย่าเข้ามานะครับที่นี่ไม่ต้อนรับคนอ้วนๆนะครับถ้าถ้าคุณเข้ามาแล้วเขาจะใกล้คุณนะครับเขาไม่ได้รูเมทคุณครับ วันนี้ไปตัวนี้เปิดนะครับแต่ว่า โอ้โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ผมขอโทษครับประตูพังเดี๋ยวผมจะซ่อมนะครับ เออนะอ่าเข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมผมให้คุณเข้ามานะครับ ประตูเล็กๆนี้มันเข้าไม่ได้หรอกครับต้องเข้าประตูใหญ่ๆผมผมผมย้ายกำแพงเลยครับอืม เก็บตัวแล้วนะครับ ปั๊บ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  ทาโก้บวกพิซซ่า เลือกที่คุณอยากได้อะไรผมขอเบอร์เกอร์นะครับ โอ้แล้วเบคอนเหรอคุณจะเอาเหรอ เย่ใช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 ่ผมต้องการ อ้าวแล้วคุณ ทำไมตาเป็นอย่างไงนะก็ใช่กันนะผมก็ตาเป็นงี้แหละ โอเคอืมอะไรคุณคุณอยากได้อะไรเย่ทำไมคุณตอบว่าเย่ล่ะรู้ว่าการเบคอนไหม ใช่ ใช่ เออแล้วคุณต้องการอีกไหม ฉันต้องการอันเล็กๆแล้วก็สีแล้วก็น้ำส้มโอเคไม่ต้องการเล็กๆใช่ไหมได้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  ใช่ฉันต้องการเล็กๆโอเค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  โอเค เงียบเงียบเงียบ โอ้โหโอเคก็ทีแล้วครับอย่าอย่ามาเข้ามาเลยครับไปเข้ามาครับไปเข้ามาครับ อย่าอ้วนเลยกูผมมาเลยครับ โอ้ พอดีว่าผมอยากได้ไก่ย่างนะครับผมขอได้ไหมเพราะว่าผมหิวมากเลยผมจะกินเพราะว่ามันมีไอ้แท็ก ทาโก้เข้ามานะครับผมอ่ะอยากกินไอศครีม แล้วก็อันเล็กๆแล้วก็เองโซดา โค้กนั่นแหละ แล้วก็ฉันจะได้ฉันจะตายฉันจะตายอันจะคุณจะต้องการเบคอนเหรอครับ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ต้องการฉันไม่ต้องการ อืมแล้วคุณจะเอาอันเล็กอันใหญ่เหรอครับ อ่า ใช่ ซูเปอร์นะ ผมว่าตุ้มอยากได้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  ว้าวว้าวว้าวว้ เอ้ยกินผัก ต่อไปครับชิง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  โอ้คุณแม่สาวน้อยครับคุณอยากให้ผมช่วยเลยไหมครับแม่สาวน้อย อืม ฉันอยากได้หัวใจเฮ้ย โอ้ผลออกมามันก็เป็นแค่ทาโก้ธรรมดามันไม่ใช่ทาโก้ของกินครับเอ้าเหรอก็ช่วยมันเถอะ หัวใจหัวใจคืออะไรผมไม่อยากผมไม่ขายนะครับหัวใจนะ ถ้าคุณอยากกินก็ไปกินที่ร้านร้านขายเนื้อสิครับหัวใจสดๆนะครับ แล้วมันจะมีหัวใจก็อยู่นะครับแต่ว่าผมไม่รู้จะมีหัวใจไหม เออเดี๋ยวผมจะ เอ่อ จะทำให้นะครับ
นี่
ถ้าคุณอยากได้หัวใจผมก็ไม่รู้ว่าผมมีไหม เออคุณครับคุณอยากได้ผักไหมครับ อืมคุณอยากได้ผักไหมครับมาผักอร่อยนะครับ
กูโดนลัดเหรอ
ผักอร่อยที่สุดในโลกเลยครับถ้าคุณกินแล้วคุณจะผอมนะครับ โอ้ my god ฉันอยากกินหัวใจอยากกินหัวใจ
ไม่ให้แล้ว
อยากกินหัวใจอยากกินหัวใจ
ชอบไหมเหรอ ไม่ชอบอ่ะ
อยากกินหัวใจ
เอ้าก็มึงขอมา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลยเธออยากเลย โอ้ดีนะครับ
ผมรู้ว่าขออะไรอ่ะ
เย้เย้ อาแม่ พ่อใจเย็นๆแม่ไม่อยู่เว้ยแม่อ้วนแล้วเดี๋ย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 วพ่อก็มากินด้วยนะแม่พ่อพ่อกำลังกินอยู่ตรงนั้นน่ะนะ
เว้ยเอ้ยพลาดเลยตอนนี้ชนะไม่ได้เลย
เฮ้ย คนขายทำไงต่ออีกอะ ฉันอ้วนไปหมดเลยอะ ฉันอ้วนไปหมดเลยฉันไม่รู้ว่าจะหายังไงอะ
แปลงร่างไปไว้ที่เขาอยู่บนไม่ยิงเขา
โอ้ ถ้าอ้วนยังไงก็มันหายอ้วนยังไงไม่รู้ฉันอยากรู้อยากรู้แล้วมัน ฉันอยากรู้หมดแล้ว
มีตึงด้วย
โอ้ยหยุดหยุดได้ไหมฉันอะไรจะกินทาโก้ของโปรดของฉันอยู่อย่าเพิ่งมากวนใจ เอาเราไป
เฮ้ยเฟิร์สไปไหนอ่ะ
เออผมว่าคุณอยากผอมอ่ะคุณก็ต้องกินผักใช่แล้ว
โรคจิตเหรอ
ผมไม่เคยกินผักเลยนะครับ ดีนะครับผัก เอาละแล้วแล้วผักมันจะเป็นอะไรบ้างอ่ะ อยากรู้มันมีของผักมันเป็นขนมไหมใช่ขนมไหม ผักมันเป็นของกินที่แบบว่าอ้วนๆใช่ไหมฉันไม่ชอบอ้วนแล้วตอนเนี้ยฉันอยากผอมมาผอมผอมฉันอยากผอมผอม
ที่คนมึงเอาแค่นี้เลยเหรอ
อ้าวถ้าอยากผอมก็ไปกินก็ไปกินผักสิครับมันจะได้ผอมอ้าวไม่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 ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจละฉันไม่กินดีกว่าเพราะว่าฉันเบื่ออาหารมากฉันกินจนอิ่มแล้วแต่ลูกกูยังกินไม่อิ่มเลยกูก็ต้อง ก็ต้องอ้อนให้ลูกกูกินเข้าใจไหม บ๊ายบายบ๊ายบายรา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 อืม โอ้คุณ จะกล้าเหรอใช่กล้าอยู่แล้วล่ะเพราะฉันเป็นผู้หญิงใจกล้า ว่าเป็นไงล่ะทำไมล่ะ
นี่มันเป็นอะไรนะไก่
ใช่ ใช่ใช่ใช่โอ้ ทีหลังฉันก็จะมาแล้วล่ะไปอัดหน้ามึง อืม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 
ไอ้เหี้ยนี่ยิงก็ได้
โอ้โอ้ my gosh เพื่อไม่มีคนเยอะจังเลยแต่ว่าฉันก็ยังหิวอยู่นะเพราะว่าหิวทำไมถึงหิวล่ะเพราะฉันหิวมากมากหิวจนอ้วนแล้ว
ตายเลย
โอ้ไม่นะคุณจะโทรพอคุณจะโทรตำรวจเหรอโอ้ไม่นะไม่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 
อยู่ข้างหน้ามึงอะ ไม่ใช่เลย ดิบูเลิกปืนได้ไหมมึงอะ
โอ้ เอาออกฉันเอาเอาฉันออกไปเดี๋ยวนี้เร็วเร็ว
ยิงดิ เอ
แล้วฉันติดอยู่ตรงนี้เราจะแจ้งตำรวจว้า
อ มัวเลือกหาอะไรวะ
โอ้ไม่นะฉันนะ เต็มอิ่มแล้วแต่ไม่กินหิวอยู่เลย
แล้วตายอายิงตายอะมันเป็น มึงวิ่งอย่างเดียวเลยว่ะ
โอ้ my gosh โปรดเอาเอาลูกฉันมาป้อนให้
แล้วตายโดนอายิงตายไปแล้ว
เอาพิซซ่ากับไอติมป้อนให้ฉันที เพราะว่าฉันเบื่อแล้ว
ไอ้มันเจ็บเจ็บแล้วนะเจ็บตัวเนี่ย
เลี้ยงจนเป็น เลี้ยงจนเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยยังไม่แก่เลยไม่รู้จะแก่เมื่อไหร่แล้วเนี่ยอ้าย จิมมี่ พร้อมกลับบ้านยัง
ล่อมาล่อปืนก็ไปค้างไปล่อล่อปืนไปดิเออน่ะ
มาผมยังไม่อิ่มเลยนะครับ อ๋อโอเค
เออเป็นเก่ง
โอ้ my god เรามันพูดเยอะจังเลยพูดมากมาก
มึงมันมั่ว
คนภาคนี่แหละพูดมาก ผมเปิดได้แล้วผมเปิดแล้วอ๋อขอโทษครับมันปิดไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันค้างนะครับ มันปิดไม่ได้แล้วมันนะครับไม่ได้ เป็นแม่นาคไปแล้วใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าทำร้ายผมนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบตาย ไปละ
ไม่น่าเจอไอ้เหี้ยนี่มาเลย
เบื่อจังเลยไม่มีทาโก้เนี่ยทาโก้คนขายแม่งกระติ๊งตองชิบหาย โอ้โอ้บอยมาโว้ my gosh โอ้ปิดปิด ไม่ไปไป ไป อ่ะ โอ้ my god what the fuck โอ้สงสัยเขาแข็งแกร่งมากแล้วนะครับ ฮะ ย่าช่วยด้วยกูติดอยู่ตรงนี้อ่ะ ฉันจะกินแอปเปิ้ลพายเอาไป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  โอ้คุณใจเย็นนะครับคุณใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับแต่ว่าแต่ว่าร้านผมไม่มีหรอกครับผมมีแค่ทาโก้อะเอาไหม มาฉันอยากได้ชีสเบอร์เกอร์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 ฉันได้แอปเปิลพายแอปเปิลพายแอปเปิลพายตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้อย่าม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 าฉันอยากได้นี่อ่ะโอ้ยมันได้ไหม ฉันจะได้ชีสเบอร์เกอร์ ว้าว โอ้สวัสดีครับ มีอะไรอยากให้ผมช่วยไหมครับ โอ้คุณดูอาการแปลกๆนะครับหรือว่าคุณเป็นคนบ้าไม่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 เป็นอะไรครับ ทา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 โก้ทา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 โอ้ใจเย็นๆก็ได้ครับเอาอันใหญ่อันเล็กครับ หรือว่าอันใหญ่หรือว่าอันใหญ่ขึ้นไปอีกหรือว่าอันใหญ่ขึ้นไปอีก อันใหญ่ขึ้นไปอีกอันใหญ่ขึ้นไปอีกอันใหญ่อันใหญ่ขึ้นไปอีกอันใหญ่ขึ้นไปอีกโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ย้า
มันมีกดเลย
เฮ้ยกูตื่นเต้นแล้วว้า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 ว อ๋อผมขอโทษครับมันหมดแล้วครับ
กดเซ่
ต่อไปครับไม่เลย โอ้คุณมันไม่คุณให้คุณไม่มีตังค์อ่ะคุณก็ออกไปจากร้านเลย
เข้ามาเป็นเหี้ย
ไม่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 ทำไมจะจะจะไป ทำไมฉันไม่จะมันจะจ่ายเงินยังไงเออผมต้องโอ้เพราะแค่ยื่นบัตรยื่นยื่นตังไปก็ได้แล้วครับ ยื่นยังไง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  ก็ใช้มือยื่นนะครับแล้วก็ถือตังไปนะครับแล้วก็ไปยื่นนะครับยื่นให้มือผมนะครับแล้วก็แล้วผมก็จะอันนี้เขาเรียกว่าจ่ายนะครับเนี่ยนะ อืมเนาะอ่ามาทาโก้เนี่ยมันแพงมากเลยนะครับจริงๆแล้วฉันอยากได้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  โอ้คนมันต้องอยากได้ขนาดนั้นก็ได้ครับแค่ร้านนี้มันปีบีมีความพิเศษอ่ะมันต้องใช้ emerald ในการซื้อนะครับ
จับไม่โผล่ดิวะ
ว้าวโอ้ my god emerald ฉันชอบมากเลยโอ้กูรวยแล้ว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 
จับไม่โผล่สักทีวะ
ได้ปะ เอ้า เก้า เอาเงินเอาตังค์มันเอา emerald นั่นมาไม่ไม่ฉันไม่ต้องฉันไม่เออเออเออโอเคก็ได้ครับ จริงเอาไปเลยครับเอาไปเลย ไม่เอา emerald อันนั้นมาด้วยที่ถือเบอเบอเบออืมอืมอืม เอามาซะอย่าทำหน้าอย่างนั้นถ้าทำหน้าอย่างนั้นจริงให้ตายหาไปเลย เร็วดิเฮิร์สโอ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 เคไปเลยครับไปเลยครับ ไม่ไม่ oh my god ไม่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  ไม่ โอ้ my god เฮ้ยนี่มันของฉันอ้า
อยู่ซึกไปเลย
โอ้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 ผมขอขออภัยครับ โอ้ไม่เนาะฉันโดนปล้น เอ่อคุณเป็นตำรวจหรือเปล่าถ้าเป็นตำรวจไปจับคนนั้นนะครับ อืมแล้วผมจะทำให้คนนะครับทาโก้น่ะ โอ้ เย้พี่วาว ว้ เย้เราได้ตังค์แล้ว ไอ้เคย
เปลี่ยนเป็นบัตรเลี้ยงควายไปต่อยกับมัน
อ้าวโว้
ไม่ทันแล้ว
โอ้อะไรวะเด้ออะไรวะเด้อ โอ้ไม่นะกองมันยับเยินมันยับเยินหมดแล้ว นี่เอ่อทาโก้ได้ไหม โอ้ไม่มันกล่องพังอ่ะ To be cast ตื่นตื่น ตื่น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 ตอนที่สาม ตื่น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 สมองแย่อ้าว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 ตอนนี้มันได้บุกเบิกเข้าไปแล้วเราต้องจัดการ แผนที่ที่เราเก็บไว้เจ้านี่มันตรวจสอบแล้ว ว่าไอ้ท่าไอ้ตัวนั้นมันอยู่ท้ายนั้นเราไปจัดการ มาเย็นสมอง ตึนตึน เราต้องใช้อาวุธในการสู้มัน ถ้าเราไม่ใช้ เราก็จะเราต้องใช้หนม แต่ว่าเราต้องลดความอ้วนให้มันของมันให้ได้ เจ้านี่มันอ้วน ฮะ เจ้านี่แหละมันอ้วนมากมันชอบกินของทาโก้มามันชอบกินทาโก้เป็นพิเศษแล้วมันจะมันจะเสียงแหกแต่ฉันเคยดูแล้วฉันดูประวัติแล้วการนี้มันกำลังสมองเย็นอยู่ อย่าโอ้ โอ้ยโอ้ยเดินได้แล้วเหรอ เย้ บินบินมา อยู่อยู่ ฮีโร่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  ว้าวขอบคุณนะครับ อ้าวไม่เอาของผมมาเอาของผมมา ไม่ ไม่โจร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  เอ้ยอย่ามาเอาลูกของลูกของฉันไปนะต้องเอาต้องเอาไปคืนให้ลูกของฉันนะเข้าใจไหม อืมเดดบอยเหรอไม่ไม่ฉัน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 ผู้ชายผู้ชายใจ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 ไปอะไรวะ